สวัสดีครับ วันนี้ทางผมจะพามาดูเครื่อง เจ็ดศูนย์เก้าห้า นะครับ พร้อมใช้นะครับ ซึ่งผ่านกระบวนการ overhaul จากทีมงาน Bfour มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ขั้นตอนการ คิว ซี นะครับ ผมก็จะพามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของเครื่องตัวนี้ก็คือใช้หมึก Bfour นะครับ แล้วก็อะไหล่ของทาง Bfour เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผ่านกระบวนการ overhaul มาเรียบร้อย ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ขั้นแรกก็มาเข้าปุ่ม additional นะครับ option function นะครับ แล้วก็ report setting นะครับ มา printer นะครับ มา พี ซี แอล นะครับ configuration page นะครับ ตอบ yes นะครับ โอเค แล้ว print front list ด้วยนะครับ ตอบ yes ครับ โอเค ก็ออกมาหน้าจอปกตินะครับ ตอนนี้ผมได้ต้นฉบับมาเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาอ่า test จัดชุดนะครับ ต้นฉบับนะครับ วางหงายหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเลือกนะครับ option นะครับ ให้เป็น สอง หน้านะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่ตัว option เป็น two side นะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้จำนวนชุดที่เราต้องการนะครับ ผมเลือก สอง ชุดนะครับ กด start นะครับวิธีเช็ค option ของเครื่องนะครับ หรือการเช็คมิเตอร์ของเครื่องเช็คได้ สอง แบบนะครับ กรณีที่ หนึ่ง นะครับ ดูจากหน้าจอนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน Copy นะครับ Send นะครับ มี Mailbox นะครับ สามารถเช็คได้นะครับ ว่าตัวนี้รองรับอะไรบ้าง อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็มาที่เขาเช็คนะครับ ก็จะมีบอกจำนวนมิเตอร์นะครับ บอกรุ่นนะครับ แล้วก็ device configuration นะครับ บอกครับ production name นะครับ บอร์ดเวอร์ชันอะไรนะครับ ตัว controller เป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น option นะครับ ที่จะบอกว่าเป็น Saddle Finisher วี ทู นะครับ มี Punch Unit นะครับ มี Universal Send นะครับ Direct Printing นะครับ ตัวนี้ก็รองรับก็เช็คได้ง่ายๆนะครับผม เรามาดู อาร์ ดี เอฟ นะครับ ไฮไลท์เราจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พัฟฟีดนะครับ ใหม่เลยนะครับ ขาวจั๊วเลยนะครับ สวยๆ หายากมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดอุปกรณ์นะครับ ของรุ่น ไอ อาร์ เจ็ดศูนย์เก้าห้า นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลอดหมึกนะครับ เราเปิดออกมานะครับ ก็สามารถเลื่อนมาด้าน ยกออกมาได้เลยนะครับ เปลี่ยนหลอดหมึกนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จะมีชุดกระดาษนะครับ ก็จะมีถาดหนึ่งถาดสองถาดสามถาดสี่นะครับ สามารถกดมาดูได้เลยนะครับ นะครับ สามารถปรับไซส์กระดาษได้นะครับ ตามต้องการนะครับ ก็ชุดใบพาสนะครับ ชุดทางเดินนะครับ ชุดทางเดินกระดาษนะครับ ชุดทางเดินกระดาษนะครับ ประกอบไปด้วยชุดคาสเซ็ตหนึ่งนะครับ ชุดคาสเซ็ตสามนะครับ ชุดคาสเซ็ตสี่นะครับ ก็จะมีตัวสปองนะครับ แล้วก็ชุดลูกยางถาดนะครับ อยู่อย่างละชุดนะครับ ต่อไปจะพามาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ของตัวเครื่องนะครับ ชุดรีจีนนะครับ ตัวนี้ชุด transfer ชุดสายพาน conveyor นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดความร้อนกันนะครับ อันนี้จะเป็นชุดความร้อนที่เราทำการ overhaul มาเรียบร้อยนะครับ ชุดความร้อนตัวนี้จะเป็นเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูก heat นะครับ ลูกล่าง ลูกยางทางออกทั้งหมดนะครับ เรามีการเปลี่ยนใหม่ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะครับ กระดาษก็จะขึ้นจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผ่านไปที่ชุดความร้อนนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น ชุดดูเพกนะครับ กรณีกระดาษติดนะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ กระดาษติด ไกด์ตัวนี้นะครับ เดิมทีจะเป็นไกด์ พลาสติกนะครับ ถ้ามีการใช้งาน นานๆจะทำให้มันโก่งได้นะครับ ตอนนี้ทาง Bfour เราเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาขายนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ใช้งานจน ลืมเลยครับ เพราะว่าไม่มีการงอหรือโค้งเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการดูหมึกของทาง Bfour นะครับ ว่าเราปรับค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูนะครับ ครับ ดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมึก Bfour นะครับ เงาดำ ได้ฉายาคำว่าเข้มโหดนะครับ หมึก Bfour นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หมึกตัวนี้นะครับเข้มโหดครับ
ปั๊มลังเร็ว สีเนี่ยต้องดูที่ท่อที่ปั๊มก่อนว่าสีอะไร
ครับถ้าใครสนใจเครื่องนะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับทางเพจ Bfour นะครับหรือทาง ไลน์ แอดนะครับ Bfour นะครับพิมพ์คำว่าแอดนำหน้านะครับแล้วก็มีคำว่า Bfour นะครับ แล้วก็ เครื่อง เจ็ดศูนย์เก้าห้า พร้อมใช้ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ส่งและติดตั้งฟรีนะครับ ถ้าใครสนใจจองมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเครื่อง ไอ อาร์ เจ็ดศูนย์เก้าห้า เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับช่อง YouTube Bfour ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ